สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ จากเว็บกันขโมยรถ .com วันนี้ MSX คันที่ 4 เนาะมาติดที่ร้านเนาะวันนี้วันที่ 27 เดือน 6 นะครับ ปี 56 นะ มาติดที่ร้านผมเลยเนาะ รถใหม่อยู่เลยนะครับ มีสติ๊กเกอร์นะครับ MSX ไทยนะครับ .com นะครับ รถสวยมาก นะไมล์รถอยู่ที่ 867 กิโลนะครับเพิ่งออกเนาะ ประมาณเดือนหนึ่ง ตามที่โจรขโมยกันนะครับเขาใช้เหล็กแหลมๆนะครับ แทงรูกุญแจ บิดรูกุญแจเลยพังเนาะเขาเลยขโมยไปเลยรถไปเลย ดังนั้นการขโมยผมพิเศษกับชาวบ้านคือล็อกปิดเสียงกดล็อก2ครั้งนะครับ ตึกๆนะครับ เดี๋ยวเราเอาการขโมยเรากันน้ำก่อน ใครโดนรถเรานะครับรถจะไม่ร้อง การขโมยทั่วไปโดนรถก็จะร้องเนาะก็จะ ทำให้คนอื่นรำคาญเนาะ ผมจะไม่ร้อง จะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมตินี่กุญแจผีนะครับ แทงรูกุญแจรถไป เดี๋ยวผมจะแทงจะบิดกุญแจพร้อมสตาร์ทเนาะ บิดปุ๊บ รถจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ บิดกลับก็ไม่หยุด บิดจะอยู่ต่อเมื่อปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้น ก็ขโมยราคา 1,200 นะครับ กันน้ำได้เนาะขี่รถตากฝนได้เลยเนาะจะมาสั่งสตาร์ทที่รีโมทให้ดู ปึ๊บ กดสั่งสตาร์ทได้เลย รถติดเลยเราไม่ต้องใช้กุญแจมินิเนาะ ถ้าสมมุติเราลืมล็อกรถนะครับ มีคนใช้กุญแจผีนะแทงรูกุญแจรถเราไป เราลืมล็อกรถนะเขาสตาร์ทรถเราไป เราเห็นพอดีเฮ้ยระยะ100 เมตรเฮ้ยมันขโมยรถเราไปนะถ้าเรากดปุ่มปลดล็อกนะครับ รถกระดับนะครับ เราก็ตามไปเอารถมาเนาะการขโมยราคา 1,200 นะครับ รับประกันให้ปีหนึ่งเนาะ Facebook ผมเนาะ search คำว่าร้านกันขโมยรถเนาะเบอร์โทรผมก็ 0858686711 นะครับ ก็เว็บไซต์นะครับกันขโมยรถ .com โอเคครับผมครับ